สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool เช่นเคยครับ วันนี้ตั้งใจนำความรู้ที่พอมีอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ามาเล่าให้ฟังนะอาจจะเกี่ยวข้อง โดยตรงหรือไม่โดยตรงก็แล้วแต่นะก็ยังมีความเกี่ยวข้องอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับสระว่ายน้ำ นะครับ หรือถ้าเรามีความรู้นี้แล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ว่าทำไมถึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมไฟฟ้าของ ยู เอส เอ อเมริกันเนี่ย ถึงเป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ พวกเราสังเกตไหม แล้วทำไมไฟประเทศไทยแล้วก็ยุโรปเนี่ยถึงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะสังเกตไหม แล้วจริงๆแล้วไอ้หนึ่งร้อยสิบ โวลต์หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ปลอดภัยกว่า เคย ตั้งข้อสงสัยไหม แล้วระบบสายส่งอันไหนลงทุนเยอะมากกว่านะทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดเป็นหลักของธรรมชาตินะครับ จะเล่าให้ฟังว่า สาเหตุที่ อเมริกาเนี่ย เขาต้องใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบ โวลต์เพราะว่า เราต้องไม่ลืมว่า คนแรกเลยที่คิดค้นเรื่องไฟฟ้าคือใครครับ โทมัส อัลวา เอดิสันนะครับ ก็เป็นไอดอลของผมอีกคนหนึ่งนะ เอดิสันเขาคิดค้นขึ้นมาว่าไอ้หลอดไฟเนี่ยที่มันจะสว่างได้พอดีพอดีเนี่ย เขาคิดค้นขึ้นมาว่ามันต้องประมาณสักหนึ่งร้อยวัตต์นะ อ่า อ่าไม่ใช่หนึ่งร้อยโวลต์จ่ายไฟไปหนึ่งร้อยโวลต์นะมันจะสว่างได้พอดีพอดีแล้วทำไมล่ะถึงเป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็เพราะว่าเวลาที่เรามีการส่งนะครับกำลังออกไปเนี่ยสายส่งเนี่ย เพราะนั้นมัน ระยะทางเนี่ยมันจะทำให้โวลเตจมัน drop ก็คือแทนที่เราจะจ่ายถ้าเราจ่ายไปหนึ่งร้อยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนึ่งร้อยมันอาจจะ drop ไปสูญหายไประหว่างทางนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะก็ต้องมีการชดเชยไปจากนะครับหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยสิบเห็นไหมครับก็มีที่มาว่าไอ้หนึ่งร้อยสิบนี่แหละเขาคิดว่ามันพอดีพอดีนะครับที่จะไปจ่ายพอปลายทางแล้วเนี่ยหลอดไฟจะสว่างพอดีอเมริกันเขาจึงใช้ระบบหนึ่งร้อยสิบโวลต์ นะครับแล้วก็ ทั้งประเทศก็ใช้หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับ เป็นที่มาแล้วทำไมล่ะ ไทยกับ อี ยู ถึง ใช้เป็นสองร้อยยี่สิบอ้าวเห็นบอกว่าไอ้ตัวร้อยโวลต์มันสว่างพอดีพอดีนะ พอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปมันเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ยนะครับ โวลต์ที่มันสูงกว่านี้มันก็สามารถให้แสงสว่างได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ทำไมล่ะ ยู เอส เอ เขาถึงไม่ใช้สองร้อยยี่สิบเพราะมันเกี่ยวในเรื่องของความปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ข้อดีนะครับทำไมถึงไทยถึงใช้ อี ยู ถึงใช้ก็เพราะว่า นะ พอ เรามาดูที่กฎนะครับ ตัวนี้ซึ่งผมอธิบายหลายคลิปหลายตอน ตอนที่แล้วก็อธิบายเรื่องกฎของกฎของโอห์มกฎทางไฟฟ้าตัวนี้พื้นฐานนะ I เท่ากับ P ส่วน V P เท่ากับ ไอ วี นี่แหละ ก็คือถ้า power หรือโหลดเท่ากันเนี่ยที่กินไฟเนี่ยนะเท่ากันแต่ว่าโวลต์ที่ supply ไปจ่ายโวลต์เข้าไปแตกต่างกัน ก็หมายความว่า I หรือกระแสเนี่ยที่ต้องเดินทางไปนั้นก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะใช้ หนึ่งร้อยสิบ เราก็ใช้ สองร้อยยี่สิบ ถ้าเราใช้ สองร้อยยี่สิบ ก็หมายความว่ากระแสก็จะต่ำลง หมายความว่ายังไงนะครับ สายส่งที่เราจะส่งไปเนี่ย สองร้อยยี่สิบ นะ มันก็จะใช้สายเล็กกว่า เพราะฉะนั้นก็ประหยัดต้นทุนในการส่งกำลังงานไฟฟ้าไป เพราะฉะนั้นยุโรปและไทยนะครับ ก็ใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างที่ผลิตออกมาก็ต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ อุปกรณ์ที่มาจากอเมริกาเป็นคนผลิตก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ เวลาจะมาใช้บ้านเราก็ต้องมีหม้อแปลงนะครับ ต้องมีตัวแปลงจากนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบ ซะก่อนนะ ไฟมันมีความแตกต่างกันอยู่ ทำไมถึงแตกต่างกัน หนึ่งร้อยสิบ กับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ มีเหตุผลนะ สองร้อยยี่สิบ ต้น ต้นทุนในการ สายส่งต่างๆจะถูกกว่านะครับ เป็นเหตุผลว่าบ้านเราถึงใช้นะ แต่ว่าแน่นอนครับ หนึ่งร้อยสิบ กับ สองร้อยยี่สิบ ใครปลอดภัยกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปลอดภัยกว่านะครับ นะ ถัดมาระบบสายส่งอันไหนลงทุนมากน้อยต่างกันนะครับ สายส่งที่เป็น สองร้อยยี่สิบ นะ ลงทุนน้อยกว่า บ้านเราถึงใช้เพื่อความประหยัดใช่ไหมครับ แต่ว่า เอ้า ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว ทำไมอเมริกาไม่กลับมาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ล่ะ นะ เพราะว่าลดต้นทุนในเรื่องของสายส่ง เขาไม่กลับมา เพราะว่าระบบเขาเซตไว้หมดแล้ว คือบ้านเมืองเขามันเป็น หนึ่งร้อยสิบ เขาเซตไว้แล้วนะครับ ก็ ก็เลยตามเลยเป็น หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ก็คือใช้ทั้งประเทศอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะ หนึ่งร้อยสิบ หรือ สองร้อยยี่สิบ มีความแตกต่างกัน บ้านเราใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเวลาที่จะแปลงนะครับ ก็ต้องมีหม้อแปลงนะ อันนี้คือเรื่องของไฟฟ้าเอามาฝากกันวันนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในใต้น้ำ ก็ต้องมีนะครับตัว การดูดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟใต้น้ำหรืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ใกล้น้ำนะครับ ที่จะเป็นอันตรายต่อผู้คนได้ แน่นอนครับ ต้องมีตัว safety นะครับ นอกจากนั้นโวลต์ต้องมีการแปลงให้เป็นโวลต์ต่ำ สำหรับผมปรีชาวันนี้นะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายในการบรรยายเรื่องนะไฟ หนึ่งร้อยสิบ กับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ คร่าวๆให้ฟังว่าทำไมไทยถึงใช้ สองร้อยยี่สิบ อเมริกันถึงใช้ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สำหรับผมปรีชาวันนี้นะครับ ก็ต้องจากลากันไปก่อน พบกันในตอนถัดไปในเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าเคมี หรือทุกเรื่องของสระว่ายน้ำนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ไม่ว่ากันนะ แชร์ลิงก์ออกไปสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ให้มีความรู้มากๆ สำหรับผมพิชาวันนี้มีเท่านี้ สวัสดีครับ